ผมก็พูดเสมอว่าผมเนี่ยเป็นกลางซ้ายอยู่ดีคุณมายึดอำนาจแล้วเป็นเผด็จการอ้าวในสอนให้ผมเป็นประชาธิปไตยไงแล้ววันดีคืนดีคุณบอกคุณไม่เอาแล้วเนี่ยคุณเสียสติหรือเปล่าเท่าเทียมกันเท่าทันโลกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากมิฉะนั้นเนี่ยประเทศไปไม่ได้ ดังนั้นใครที่บอกว่าปากท้องมาก่อนไม่ใช่นะครับจะผิดการเมืองรัฐธรรมนูญต้องมาก่อนมันถึงจะเศรษฐกิจตามมาทุกประเทศที่เป็นเผด็จการมันจนหมด คุณอยากอยู่แบบเกาหลีเหนือเหรอหรือคุณอยากอยู่แบบเกาหลีใต้ แต่เขาไม่ต้องการจะรบชนะเขาไม่มีทางชนะแล้วเขาไม่สนใจจะชนะด้วยแล้วก็ไม่สนใจว่าฐานเสียชีวิตประชาชนเดือดร้อนเท่าไหร่เขาไม่สนใจสนใจแต่รักษาบัลลังก์ไว้หรือเปิดด่านได้แค่นั้นแต่ว่าคนที่จะจัดการฮุนเซนคือคือข้างๆฮุนเซน คนที่มีอำนาจใกล้ๆกัน สวัสดีครับพลโทพงศกรรอดชมพูนะครับเป็น อดีตรองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับเป็นอดีตประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบห้า นะครับแล้วก็เป็นอดีต เป็นรอง หัวหน้าพรรค อนาคตใหม่นะครับแล้วถูกตัดสิทธิ์สิบปีด้วยนะตอนนี้เหลือห้าปีครับ วัยเด็กผมเป็นคนที่ค่อนข้างเรียบง่ายมากนะครับ พูดถึงว่าตอนเรียนหนังสือตอนเด็กๆเลยก็อยู่อัสสัมชัญธนบุรี แล้วก็มาต่อมศสามที่โรงเรียนวัดลังบัวก็ได้ที่หนึ่งของห้องแล้วก็สอบเข้าเตรียมทหารแบบไม่รู้ตัวเพราะเพื่อนพามาสอบตอนมายังไม่รู้โรงเรียนเตรียมทหารอยู่ที่ไหนเข้ามาแล้วก็เป็นเตรียมทหารรุ่นที่สิบสี่แล้วก็สอบเข้าโรงเรียนร้อยรุ่นที่ยี่สิบห้าสุดท้ายก็สอบได้ประมาณที่ได้ที่ยี่สิบสี่นะครับจากสองร้อยห้าสิบตอนนั้นเนี่ยทุกคนก็คิดว่าจะไปฐานปืนใหญ่แล้วจริงๆเรามองไว้สองสามที่นะครับก็เลยเลือกมาที่ฐานราบเพราะว่าฐานราบจะเป็นเป็นหน่วยทหารที่มองภาพกว้างมากที่สุดกองพันที่สามกรมฐานราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์นะครับ ก็เลือกเป็นคนที่สองของกรมหนึ่ง นะก็ถือว่าใช้ใช้ได้อยู่หลังจากนั้นก็ไปเรียนชั้นในร้อยชั้นในพันชั้นในพันก็ เรียนได้ที่สองนะครับของชั้นในพันโดยที่ว่าเป็นสถิติสูงสุด ของรอบที่เปิดมาของโรงเรียนฐานราบ มีอยู่สามคนได้สถิติสูงสุดคะแนนสูงสุดก่อนที่จะไปเรียนในเสก็ไป เรียนที่เรื่องการพัฒนาประเทศนะครับเรียกว่าเป็นการพัฒนา เป็นหลักสูตร Integrated Rural Regional Development Planning วางแผนพัฒนาประเทศอิสราเอล ตั้งแต่ระดับรัฐบาลลงถึงระดับหมู่บ้าน เพื่อจะเอาความรู้นั้นเนี่ยมาแก้ปัญหาประเทศไทยในเรื่องสมัยที่นั่นจะมีเรื่องของการ สู้รบประชิดกับทางเวียดนาม สร้างหมู่บ้านป้องกันตัวเองชายแดนทำเรื่องของระบบการต่อสู้เบ็ดเสร็จซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นหลักนิยมของกองทัพบกจนถึงวันนี้ ว่าจะสู้ยังไงระหว่างประชาชนกำลังประจำถิ่นหรือกำลังกึ่งทหารเนี่ยนะตามตชดฐานพลานเนี่ยกับกำลังหลักจะร่วมมือกันยังไงผมยกตัวอย่างง่ายๆสมัยนั้นนะสมัยนี้มันคงไม่มีแล้วก็คือให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถที่จะปรับปืนใหญ่ได้ วิธีการก็คือชาวบ้านเขาอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วเขาก็บอกว่าต้นไม้ต้นนี้สะพานนี้หรือว่า จุดนั้นจุดนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนได้ว่าเขาจำไว้ พอจำเสร็จแล้วถ้าเกิดมีการเคลื่อน กำลังมาตรงนั้นเขาก็บอกไปที่ข้างหลังได้โดยใช้วิทยุของหมู่บ้านนั่นแหละเชื่อมไปที่ฐานหลักให้เขายิงปืนใหญ่ได้ผมฝึกฐานมากกว่าในในในคนที่อยู่ในกรมเดียวกันมาก ฝึกจริงๆเนี่ยรุ่นเดียว แต่ว่าอยู่ในการฝึกเนี่ยห้ารุ่น ซึ่งปกติเขามีแค่สองรุ่นสามรุ่นเขาหมดละ มีทั้งติดตามการฝึกอะไรต่างๆมากมาย เพราะว่าผมใช้วิทยาการสมัยใหม่ นะครับเหมือนกับเป็นโรงงานในการฝึกคน แล้วก็ทหารที่ผมฝึกเนี่ยจะห้ามตี ห้ามรังแก ห้ามแตะต้องตัว นะครับ แล้วก็ให้เขาเนี่ย เน้นในการฝึกในการที่จะได้ความรู้โดยโดยเร่งความเร็วในการที่จะฝึก ผมต้องการความเร็ว เพื่อจะเอาเวลาไปทำเรื่องอื่น แล้วก็มีการจัดตั้งเป็นสถานีวน โดยถือว่าทุกคนเนี่ยจะมีสมุดประจำตัวว่าท่าไหน มันจะมีการติ๊กผ่านเป็นรอบๆไป ท่าไหนที่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหมดเวลาก็ไปแล้วกลับมาซ่อม มันจะไม่มีการฝึกซ้ำไม่เสียเวลาทั้งหมด ทั้งหมดจะเป็นตัวเลขเป็นสถิติหมด แม้แต่การยิงปืนเนี่ยมันมีการยิงปืนแข่งของระดับกองพลอยู่ครั้งหนึ่งผู้พันก็ถามว่าเหลือเวลาอีกเดือนหนึ่งบอกว่าเนี่ยเราจะสู้เขาได้ไหม ได้สักเท่าไหร่ ผมก็ขออนุญาตครับ เอาไอ้เรียกว่าตอนนั้นเป็น calculator แต่มันโปรแกรมได้ เหมือนคอมพิวเตอร์สมัยใหม่นี่แหละ ก็คิดไปคิดมาปั๊บก็บอกว่าจะจะได้ประมาณ แปดสิบสองจุดศูนย์ หรือ แปดสิบสามจุดศูนย์ ผลที่ออกมาในอีกเดือนต่อมาคือ แปดสิบสองจุดห้า เพราะอะไร เพราะว่าในการยิงแต่ละนัดของแต่ละคนจะมีการพลอตกราฟหมด พอพลอตกราฟหมดเราก็จะรู้ว่ากราฟมันจะไปตัดกันตรงไหน และเวลานั้นมันจะเป็นรูปอะไร เพราะแต่ละท่ายิงเนี่ยมันจะมีกราฟทรงไม่เหมือนกัน แล้วทั้งหมดไปรวมกันแล้วจะได้เท่าไหร่ นี่คือวิทยาศาสตร์ แล้วเราใช้ทั้งหมดเนี่ยคือในการฝึกทหาร ผมไปทำงานเรื่องของระบบการต่อสู้เบ็ดเสร็จอย่างไปเรื่องของยุทธศาสตร์พัฒนาต่างๆมากมาย ฝึกชาวบ้านต่างๆที่เรียนให้ทราบนะครับ เยอะแยะไปหมดเลย ดังนั้นเราจะมีความคุ้นเคยกับชาวบ้านค่อนข้างเยอะ แม้แต่เรื่องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยหรือว่าเรื่องของที่อยู่กับมวลชนเนี่ยผมเดินไปเนี่ยเขานึกเป็นเป็นเจ้าที่อำเภอเขาไม่นึกว่าเป็นทหารหรอกแล้วเราอยู่กับชาวบ้านจนชินเรารู้ว่าอะไรเขาคิดอะไรยังไงใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเรื่องที่เรื่องการต่อสู้ทางมวลชนเนี่ย รู้สึกว่ามันจะอินอยู่นะครับ แล้วก็สมัยที่มียึดอำนาจปีของพี่บางเขาเนี่ยผมก็ไปลงชื่อกับพวกครูบาอาจารย์เขาว่าไม่เห็นด้วยตอนนั้นเป็นนายพลละพลเอกสนธิยึดอำนาจนะปีสี่เก้าใช่ไหมอ่าผมก็ไปลงชื่อว่าไม่เห็นด้วยการยึดอำนาจอะไรต่างๆเห็นไหมว่ามันเป็นการเมืองละ จริงไหม แล้วก็ผมก็พูดเสมอว่าผมเนี่ยเป็นกลางซ้ายจริงๆสมัยนั้นเนี่ยที่เราต่อสู้กับคอมมิวนิสต์เนี่ย ผมก็เป็นวิทยากรกรมนนะ ที่จะไปสอนเขาว่าเราจะมีประชาธิปไตยยังไงประชาธิปไตยเนี่ยถึงจะชนะเผด็จการถึงจะชนะคอมมิวนิสต์ได้แต่ถ้าเราเป็นเผด็จการเนี่ยเราจะแพ้คอมมิวนิสต์ แล้วเราก็นั่งดูไปแล้วก็อยู่ดีคุณมายึดอำนาจแล้วเป็นเผด็จการอ้าว ในสอนให้ผมเป็นประชาธิปไตยไงแล้ววันดีคืนดีคุณบอกคุณไม่เอาแล้วเนี่ยคุณเสียสติหรือเปล่า แต่เรายังยึดเหมือนเดิมเพราะเราไปสอนชาวบ้านก็อยู่ใช่ไหมแล้วมันเป็นกลางซ้ายเพราะอะไรเพราะว่าแนวทางประชาธิปไตยที่เรียนเนี่ยมันเป็นแนวทางกึ่งเหมา ซึ่งเราต้องอยู่กับมวลชนต้องทำให้มวลชนมีความเท่าเทียมกันพรรคอนาคตใหม่เป็นซ้ายกลางซ้ายใช่ป่ะซ้ายนี่ก็คือมีสังคมนิยมอ่อนๆที่จะไปดูเรื่องรัฐสวัสดิการแบบยุโรปตะวันตกมันเข้าทางมันตรงใจมันเข้าใจมันไม่ต้องคุยกันแล้วว่ามันเป็นยังไงผมรู้มาก่อนแล้วดังนั้นเนี่ยมันจะมีความเคมีเข้ากันกับพรรคอนาคตใหม่คิดง่ายๆ อ่ะจะว่าไปแล้วเนี่ยจริงๆ รัฐธรรมนูญสี่สิบเนี่ยผมไม่เห็นด้วยนะ มันมีมีอาจารย์อยู่คนหนึ่งเข้ามาไอ้แรลลี่ตรงของน้องเขียวอะไรเขาเนี่ยบอกว่าเนี่ยรัฐธรรมนูญนี่ดีผมก็บอกอาจารย์อ่านยังรัฐธรรมนูญเนี่ยยังค่ะแต่เขาว่าดีเอ้าเหรอผมอ่านหลายที่แล้วผมว่าไม่ดีนะ คือองค์กรอิสระไง องค์กรอิสระนี่มีอำนาจเหนือการเมืองเหนือประชาชน แล้วก็มาจากไหนกันไม่รู้ถ้าคุณถูกถูกยึดที่มาได้ปั๊บเนี่ยเสร็จเลยเขาจะล็อกประเทศได้เลย ใช่ไหมเห็นเห็นภาพไปยังอ่าดังนั้นผมรู้แต่แรกแล้ว เพราะหลังจากที่พลเอกสนธิยึดอำนาจเนี่ย ตุลาการภิวัตน์มาเลยเห็นป่ะแล้วเราก็รู้เยอะยังไงก็โดน พอรู้อยู่แล้วแต่ถามว่าทำไมมาเดินแนวทางนี้ ที่ไม่ใช่แนวทางฝ่ายอนุรักษ์เพราะว่าแนวทางนี้เป็นแนวทางที่จะให้อำนาจกับประชาชนให้เกิดความเท่าเทียมกันจะได้เท่าจะได้เท่าทันโลกไงเท่าเทียมกันเท่าทันโลกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากมิฉะนั้นเนี่ยประเทศไปไม่ได้อย่างประเทศอย่างเกาหลีเหนือที่เขามีเรื่องไอ้คนให้โนเบลล่าสุดเนี่ยเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยแต่ว่าการปกครองต่างกันพอการปกครองต่างกันเศรษฐกิจปากท้องก็ต่างกันตอนนั้นใครที่บอกว่าปากท้องมาก่อนไม่ใช่นะเขาจะผิด การเมืองรัฐธรรมนูญต้องมาก่อนมันถึงจะเศรษฐกิจตามมาทุกประเทศที่เป็นเผด็จการมันจนหมด คุณอยากอยู่แบบเกาหลีเหนือเหรอหรือคุณอยากอยู่แบบเกาหลีใต้ ท่านฮุนเซนเนี่ยต้องการที่จะรักษาบัลลังก์เอาไว้ได้ ถ้าต้องการรักษาบัลลังก์ไว้ได้เขาจะต้องทำให้ชาวกัมพูชาเนี่ยเกิดชาตินิยมเกิดความคลั่งชาติ แล้วต้องเคลมโดยการชนะไทย ง่ายๆอะไรก็ได้ขอให้ชนะไทย ซึ่งในรอบแรกที่มีการปะทะกันก็วางแผนว่าจะไปที่คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติแต่บังเอิญเขายิงมาใส่ประชาชนไทย พอยิงมาใส่ประชาชนไทยปั๊บ เขาหวังว่าจีนจะไปช่วยล็อบบี้ให้ แต่จีนไม่ช่วย จีนเห็นว่าเรื่องนี้มันผิด จีนก็เลยถอย โดยสำนักข่าวซินหัวบอกว่า กัมพูชายิงก่อนอ่าจบแล้วแล้วก็มีภาพจากที่ต่างๆว่ายิงพลเรือนไทยใช่ไหมมันเลยจบเลยเขาเลยล็อบบี้ไม่ได้ดังนั้นขั้นต่อไปคืออะไรกลับวนวนหลบวนหลบลูปเดิมก็คือกลับไปเหมือนเดิมก็คือมีการอ่ามีการลอบยิงมีการยั่วยุมีการวางระเบิดสังหารบุคคลอะไรต่างๆเพื่อให้มีการสูญเสียและหวังว่าไทยจะฟิวขาด พอฟิวขาดแล้วก็ ดำเนินการเขาก่อนปั๊บ อ่าบอกแล้วว่าคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติที่มาบอกว่ามาคุยทวิภาคีมาคุยในเรื่องของอาเซียนเนี่ยในกรอบอาเซียนไม่สำเร็จ ให้กลับไปที่เดิมเพราะเขาเสนอไว้แล้วเพียงแต่ขอให้กลับไปที่เดิมมาคุยกันใหม่ ว่าขอมีมติใหม่ว่าไปที่ศาลโลก หรืออย่างน้อยที่สุดถ้าไม่ไปก็ขอให้เปิดด่าน นี่คือเป้าหมายเขา นั่นหมายความว่าเขาให้นานาชาติล้อมประเทศไทยได้และฮุนเซนชนะไทยแล้วก็จะไปเคลมกับชาวกัมพูชาว่าเขาเป็นวีรบุรุษเขาขอแค่นั้น อันนั้นเขาพูดให้คนกัมพูชาฟังไม่ได้พูดคนไทยฟังแต่ถ้ามาข้างนอกเนี่ยจะเห็นไหมที่คุณลงเข้าไปพูดที่อะไรที่ประชุมสภาอาเซียนอ่ะ รัฐสภาอาเซียนหมายความว่ามีผู้แทนของสสอะไรต่างจากประเทศอาเซียนมาคุยกันน่ะ ก็อยู่ดีก็ขอเปิดด่านไงขอยติเปิดด่านเพราะข้างนอกเนี่ยเขาพูดข้างนอกก็ขอเปิดด่านแต่พูดในประเทศบอกว่าปิดไปเลยสบายทุกคนอยู่ได้แล้วก็มีอาชีพอาชีพเยอะแยะ ให้กลับมาประเทศเขาแล้วก็บีบบังคับถ้าใครไม่มาก็โดนยึดทรัพย์ใช่ป่ะโดนตัดสัญชาติอะไรต่างๆเนี่ยจนคนกัมพูชาเก้าแสนคนต้องกลับไป แล้วเราก็บอกว่าโอเคถ้ากลับมาเขามี work permit อยู่ ถ้ากลับมาเนี่ยตามทหารอะไรที่อยู่หรือตำรวจตำรวจที่อยู่เนี่ยก็อย่าไปจับเขาแล้วส่งกลับไปก็เอาเข้ามาในประเทศไทยนี่แหละมาทำงานเขาจะได้ความรู้ พอเขาได้ความรู้ปั๊บก็จะรู้ว่ากัมพูชาหรือฮุนเซนเนี่ยไม่ดีเขายังไงก็จะได้บอกญาติพี่น้องเขาใช่ไหมนี่คือเรื่องสังคมใช่ไหมสังคมไทยและสังคมกัมพูชาไม่ใช่ศัตรูกันศัตรูร่วมคือฮุนเซนต้องสร้างเรื่องนี้ให้ได้นี่คือตัวอย่างว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต ไม่ ไม่เพราะว่าเขาคุม คุมคนหมดก็คือมีเจ้าหน้าที่เนี่ยอยู่ทุกหมู่บ้านคุมสื่อหมดแต่ว่าคนที่จะจัดการฮุนเซนคือคนข้างๆฮุนเซน คนที่มีอำนาจใกล้ๆกัน ที่เห็นว่าแต่ต้องฮุนเซนต้องหมดบารมีก่อนฮุนเซนจะต้องแพ้ก่อนและเป็นข่าวไปก่อนว่าฮุนเซนโอ้ แก่แล้วไม่ได้เรื่องใดลาไปยุ่งกับไทยแล้วก็แพ้ทหารเสียชีวิตเยอะแยะรบก็แพ้ไปสหประชาชาติก็ไม่ได้เรื่องอะไรต่างๆนั่นแหละนั่นแหละคือจุดจบของของตระกูลฮุน อันดับแรกต้องมีความชอบธรรมก่อนลบนี่เป็นเรื่องสุดท้ายความชอบธรรมคือนานาชาติก็คืออ้าวสหรัฐจีนหรือว่าทางฝรั่งเศสอะไรก็แล้วแต่หรือมีอังกฤษรัสเซียอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเห็นว่าเรามีข้อเสนอแผนปฏิบัติการสันติภาพเป็นรูปธรรมว่าเราจะจบเมื่อไหร่ใช้เวลากี่วันบอกกัมพูชาไป จนถึงเปิดด่านนะตั้งแต่โยกย้ายกำลังอะไรต่างๆแล้วก็มาตรวจสอบเส้นแนวเส้นเขตดงเขตแดนอะไรต่างๆกระทั่ง เปิดด่านเนี่ยใช้เวลากี่วันผมวางไว้ประมาณสิบห้าวันถ้าได้ปั๊บเนี่ยแล้วเรื่องนี้จะจบเร็วๆเนี่ยทุกชาติเห็นด้วยหมดแล้วพอเราเสนอไปปั๊บเราบอกเอาวันวอเริ่มสมมติวันที่หนึ่งตุลา วันที่สามวันที่สามตุลาไอ้ปืนใหญ่จงจรวดถอยอะไรเงี้ยแล้วก็ให้มีทั้งต่างชาติมาดู ไอ โอ ที มาดูมีดาวเทียมมาดูว่าจริงหรือเปล่า แล้วก็ออกข่าวไปทั่วโลกนะเหมือนกับนั่งนั่งตั้งตามบอลน่ะ นั่งตามบอลเป็นไปรอบๆไปรอบนี้อันนี้ออกรอบนี้ตรงนี้ออกเราก็ทำเป็นข่าวใหญ่โตไปหมดพอเป็นข่าวใหญ่โตหมดทุกคนมาจับจ้องหมดฮุนเซนทำอะไรไม่ได้ละ แต่ถ้าฮุนเซนไม่ยอมทำตามนี้ก็ละเมิดอ่าละเมิดแล้วก็ลบได้สิครับ
เต็มรูปแบบ
ถ้าลบลบเต็มลบยังไงคราวที่แล้วในลบเฉพาะเขตหน้านะครับผมก็บอกว่าเอาทั้งยุทธบริเวณเลยไปให้สุดเลยเพราะว่าอาวุธยิงไกลเราทำได้อยู่แล้วยิงไกลยิงไปให้หมดร้อยกิโลเนี่ยต้องต้องมีบัญชีเป้าหมายครบแล้วยิงสิ่งสำคัญสำคัญทำลายให้หมดเครื่องบินไปทำลายให้หมดพอทำลายหมดปั๊บเขาก็ถูกบีบเขาเรียกว่า Peace enforcement เกิดสันติภาพด้วยการบังคับจากฝ่ายเราให้ต้องเจรจา แต่ตอนนี้เป็น peacekeeping คือพยายามรักษาสันติภาพไปเรื่อยๆคุยไป คุยไม่รู้เรื่องไอ้สิบห้าวัน หรือจะอะไรไม่รู้เรื่องก็คุณต่อยสิบวันสิบห้าวัน ไม่เกินเดือนก็จบ แต่เขาไม่ต้องการจะรบชนะ เขาไม่มีทางชนะ แล้วเขาไม่สนใจจะชนะด้วย แล้วก็ไม่สนใจว่าฐานเสียชีวิตประชาชนเดือดร้อนไทยเขาไม่สนใจ สนใจแต่รักษาบัลลังก์ไว้หรือเปิดด่านได้แค่นั้น แล้วก็ชนะไทยในแง่ของอันนี้ไม่ได้ชนะแบบกำลังนะ ชนะด้านการต่างประเทศ ก็ขอแค่นั้น จริงๆกัมพูชาถ้าแก้ปัญหาโดยการเสนอแผนปฏิบัติการสันติภาพชัดเจน มีขั้นตอนอะไรชัดเจน โดยไม่ไปกังวลว่าเราจะพยายามแต่จะประชุมเนี่ยนะ คุณจะชนะเร็ว แต่ถ้าประชุมไปเรื่อยๆก็ก็เข้าทางเขา เขาก็จะแย่ไปประชุมไปแล้วก็ให้เราพลาด ครั้งนี้ ถือว่าเป็นความอนุเคราะห์ของท่านฮุนเซนนะ ที่เราจะกวาดแนวชายแดน มีการจัดระเบียบแนวชายแดนเราได้ชัดเจน ว่าแค่ไหนกันแน่ แล้วสิ่งหนึ่งที่ต้องมีก็คือว่าเราต้องขอให้เขาเนี่ยไอ้ที่ยื่นข้อเสนอแผนสันติภาพเนี่ยนะบอกว่าเราจะทำการสำรวจชายแดนด้วยเทคโนโลยีชั้นสูงก็คือ เรื่องของดาวเทียมเรื่องของโดรนเรื่องของเลเซอร์เนี่ยซึ่งมันกว้างแค่เมตรเดียว หนึ่งต่อสองแสนมันกว้างสองร้อยเมตรหนึ่งต่อห้าหมื่นกว้างห้าสิบเมตรไม่เอากว้างเมตรเดียว วัดไปเลยว่าแนวสันปันน้ำแนวแม่น้ำแนวตรงทางบกระหว่างหลักเขตเท่าไหร่แล้วจบ